เพราะว่าการศัลยกรรมอะค่ะ เราไม่อยากแก้หลาย ๆ รอบหรอกอยากทำครั้งเดียวแล้วก็ให้มันจบ ปัญหาของคางเชอตอนแรกค่ะ ก็คือเป็นคนคางสั้น แล้วก็ตัวปลายของคางเนี่ยค่ะ มันจะยื่นออกมา feel ง่ายๆ คิดถึงแม่มดอะค่ะ หลังจากที่ทำคางไปนะคะ กับหมออาร์ตที่ The Art Clinic นะคะเชอก็รู้สึกว่าโครงหน้าของเราอะมันครบเครื่องมากขึ้น แล้วก็ในความรู้สึกที่รู้สึกว่าหน้ามันเคยดูแบบแก่กว่าวัยอะมันก็รู้สึกว่าหน้าเราดูเด็กขึ้น ใครๆก็ทักว่าหน้าดูเด็กขึ้น หน้าดูหวานขึ้นไม่น่าดุเหมือนตอนแรกแล้ว ก่อนที่จะเข้ามาทำคางที่ The Art Clinic นะคะ เชอก็ได้ research หาข้อมูลจากคลินิกหลาย ๆ คลินิกเลยค่ะ แต่สุดท้ายนะคะ เชอมาจบตรงคำที่เขาบอกว่า The Art Clinic คุณหมออาร์ตคือมือหนึ่งเรื่องของการทำคาง และที่ The Art Clinic นะคะเขาก็มี CT สแกนค่ะ ช่วยสแกนโครงหน้าของเรานะคะ แล้วก็สามารถดูได้หมดเลยว่าเราจะปรับตรงไหน กล้ามเนื้อหรือว่ากระดูกนะคะ โครงหน้าของเราอยู่ตรงไหนสามารถเช็คได้หมดเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังอยากจะปรับโครงสร้างหน้านะคะ ปรับรูปหน้าต่างๆนะคะ ให้มันเข้ากับเรามากขึ้นนะคะ เชิญแนะนำเลยค่ะ ให้มาทำที่ The Art Clinic นะคะ ลองเข้ามาปรึกษาก่อนค่ะ บอกเลยว่าคุณหมอทุกคนนะคะ เชี่ยวชาญมากๆค่ะ ไม่ได้แค่เปลี่ยนหน้าให้มันสวยยิ่งขึ้นนะคะ แต่มันมีคุณภาพด้วยค่ะ